ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง
กลับบ้านเรากันนะเพลงนะ
กินที่นังนาเดี๋ยวเพื่อนไม่มีที่
มาแล้วค่ะอาจารย์
จ้า เอาละมากันครบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะครบแล้วนั่นขึ้นรถกันเลยนะ
ไป อะไรขึ้นรถออกรถเลยค่ะ
จ้า
เพลง เดี๋ยวสิเพลง ฉันไม่อยากให้เราจบกันแบบนี้
เอาละคุณอดินขึ้นรถนะจ๊ะ ขอโทษนะครับคุณสอน
เพลงเอาเพลง
มันจบแล้วล่ะครับคุณศาสตร์ อย่าทำให้เพลงต้องเสียใจไปมากกว่านี้เลยนะครับ
เพลง เพลง เพลงเพลงฉันขอโทษเพลง เพลงฉันขอโทษเพลง ฉันขอโทษ เพลง เพลงฉันขอโทษเพลง เพลง ฉันอยากให้นายเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ฉันทำไป เพราะฉันรักเพลงจริงๆ
ผมเข้าใจถึงผมจะไม่เห็นด้วยกับพี่ก็ตามอ่ะ พี่ศาสตร์ แต่ผมสงสัยว่าถ้าพี่ไม่อยากให้เพลงพินเป็นอันตรายจริงๆอ่ะ ทำไมพี่เลือกที่จะให้เธอเดินจากไป แทนที่พี่จะปกป้องเธอไว้ให้ดีที่สุด การตัดสินใจของพี่แบบนั้นน่ะ พี่คิดว่าดีกับเพลงพินจริงๆหรอ
ฉันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะปราด สมมุติถ้าวันหนึ่งมีเหตุอะไรก็ตามทำให้เราต้องจากกัน เธอจะรู้สึกยังไง
คงไม่รู้สึก
หมายความว่าไง
เพลงคงไม่มีหัวใจ ให้รู้สึกอะไรได้อีกแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ก็คงไม่ต่างไปจากเธอ
คุณศาสตร์ ยิ้มหน่อยสิคะ ไม่เห็นต้องคิดมากเลยไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย
มาเลยนี่จะเข้าไปทำไมเล่าอย่าดื้อได้ป่ะอ่ะนั่งนั่งนั่งตรงนี้เลยนั่งนะ ปลาไม่ต้องเข้าไปหาเพลงหรอก
ปลาห่วงเพลงจริงนะวี เมื่อคืนน่ะร้องไห้ทั้งคืนเลย
อืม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 แล้ววีห่วงเพลงปลอมๆหรือไง ทุกคนก็ห่วงเพลงกันทั้งนั้นแหละ แต่ตอนนี้เราต้องปล่อยให้เพลงคิดทบทวนเรื่องทั้งหมดด้วยตัวของเพลงเอง ถ้าเรามัวแต่เข้าไปปลอบ ก็อาจจะทำให้เพลงยิ่งคิดมากกันไปใหญ่ แล้วหลังจากนี้ เราค่อยทำให้เพลงกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ
เวลาจะทำให้ความรู้สึกเพลงดีขึ้นจริงๆใช่ไหมวี
เวลา จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกได้เสมอแหละ วีขอโทษนะ
ปลาแปลกใจนะ ทำไม วีดูไม่ค่อยเอาอกเอาใจเพลงเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะ
เออ คือ คือ วีก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ว่าความรู้สึกของวีมันเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ ไม่รู้ว่า วีจะเปลี่ยนไปรู้สึกดีๆกับใครได้อีกไหมคือ คือคือวีไม่รู้จริงๆอ่ะปา ขอโทษนะปลา